ราคาทองวันนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับลงอีกแล้ว เทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะ แฟนๆ ช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินเอาข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันค่ะ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองวันนี้ปรับลง ห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดวันนี้ โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามนาทีที่ผ่านมา ส่วนทองคำแท่งมีราคารับซื้ออยู่ในประเทศอยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าสิบ บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่งประจำวันนี้ ขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์แปด บาท ราคาขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันสามร้อยสาม เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์แปด บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวgossipดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ